วันนี้ขอถามความเห็นทีมลายคานหน่อยครับ มีความ
เออ
รู้สึกยังไงบ้างที่ว่า ดาวดังไม่มาหลายคนครับวันนี้
โอ้ยเกินร้อยพี่อันนี้เกินร้อย <laughs> เป็นห่วงออสตาพี่
อ่ะ
ขาดเยอะ
ตอนนี้ออสตามี3 คนนี่
แล้ววันนี้เป็นยังไงบ้างวันนี้รถเก๋งสีดำไปที่ไหนบ้างเนี่ย
โอ้ยไม่ได้เป็นอะไรหรอกพี่ก็จัดอยู่กับที่แหละ
ลาก11ยูเทิร์นเหมือนเดิม
โอ้ตายแล้ว หากินเลาะเลาะรามอินทราเลยนะนิสัยไม่ไกลเลย
ไปไกลแล้วมันติดด้วยน้ำมันมันเปลือง
มีถ่ายการทำงานด้วย
ดีลุงเล็ก
สวัสดีครับ
อะไรเนี่ยนะมีท่ออะไรมาด้วยเนี่ย
ประมาณ อ่ะ
โอ้โห
น่าจะอยู่ประมาณเนี้ย
ไม่ต้อง
มันจะได้ลุงเล็กมันจะ
ไม่พอมันไม่พอพี่ใหญ่ไม่พอไม่พอ
ไม่พอนะ ไม่พอ
เอาโฟมมาวางก่อน
ครับผม เออต้องเชือกฟาง แล้วมันจะตรงได้ยัง
เดี๋ยว